สวัสดีเพื่อนๆที่มีใจรักในตู้ทะเลทุกท่านครับสำหรับในคลิปนี้ก็ยังคงอยู่กับปลากินเนื้อที่มีสีสันสวยงามอึดถึกทนเลี้ยงง่ายกันอีกสักคลิปหนึ่งและปลาตัวนี้เองก็เป็นปลาอีกตัวที่มีเพื่อนๆแนะนำกันเข้ามาค่อนข้างที่จะหลายคนเลยทีเดียวกับปลาชนิดนี้ปลาเก๋าครับแหมพอพูดถึงปลาเก๋าเนี่ยผมก็เปรี้ยวปากขึ้นมาเลยทีเดียวดันไปคิดถึงปลาเก๋าน้ำแดงรสแซ่บๆหรือลวกจิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดแบบแซ่บๆอ่ะกลับมาครับอันนี้ช่องเลี้ยงปลาเนาะไม่ใช่ช่องทำอาหารโดยในคลิปนี้ก็จะเป็นข้อมูลของปลากะรังแดงจุดน้ำเงินหรือปลาเก๋าแดงจุดฟ้านั่นแหละครับ ปลากะรังแดงจุดน้ำเงินมีชื่อทางวิทยาศาสตร์ว่าเซฟาโลโฟลิสมิเนียนตาจัดอยู่ในวงปลากะรังพบได้ในบริเวณทะเลเขตร้อนอย่างทะเลแดงในมหาสมุทรอินเดียมหาสมุทรแปซิฟิกแอฟริกาใต้ทางตอนใต้ของประเทศญี่ปุ่นส่วนในประเทศไทยเองก็สามารถพบได้ทั้งฝั่งอ่าวไทยและอันดามันครับลักษณะภายนอกลำตัวจะยาวแบนข้างครีบหลังมีครีบเดียวครีบหางมีขนาดใหญ่ปลายหางมนลำตัวสีแดงสดเห็นได้อย่างเด่นชัดและมีแถบสีแดงจางๆผ่านลำตัวอีกทีซึ่งไอแถบสีแดงนี้อาจจะต้องตั้งใจดูครับถึงจะเห็นแถบนี้ได้และทั่วทั้งลำตัวจะประกอบไปด้วยจุดเล็กๆสีฟ้าสดสะท้อนแสงกระจายอยู่ตั้งแต่บริเวณปากไปจนถึงปลายหางเว้นแค่บริเวณครีบหูและครีบท้องเท่านั้นโดยในปลาวัยเด็กมักจะมีสีสันที่สดใสและสวยงามกว่าปลาที่โตเต็มวัยที่สีสันจะเริ่มเข้มขึ้นเรื่อยๆจากสีแดงก็จะกลายเป็นสีน้ำตาลแดงอาจทำให้ดูไม่สวยงามเท่าปลาวัยเด็กครับในธรรมชาติปลาชนิดนี้มักจะอาศัยหากินอยู่ใกล้ๆกับพื้นทรายโดยมันจะอาศัยอยู่ได้ตั้งแต่ความลึกที่2เมตรไปจนถึง150เมตรแต่ส่วนใหญ่จะพบได้มากอยู่ที่บริเวณความลึกประมาณ 17-30 เมตรครับโดยในบริเวณที่มันชอบอยู่ก็มักจะเป็นบริเวณที่มีปลาขนาดเล็กอาศัยอยู่อย่างหนาแน่นเช่นบริเวณแนวปะการังหรือกองหินใต้ทะเลโดยมักจะอาศัยอยู่ลำพังตัวเดียวแต่ถ้าเป็นปลาที่อยู่ในวัยผสมพันธุ์แล้วก็จะรวมกลุ่มกันอยู่โดยในฝูงก็จะมีตัวผู้1ตัวและตัวเมียตั้งแต่2ถึง12ตัวในลักษณะของ5เล่มครับเจ้าตัวนี้เป็นปลาที่มีอาณาเขตกว้างและชัดเจนหากมีปลาตัวอื่นว่ายเข้ามาในอาณาเขตก็จะรีบเข้าไปไล่หรือต่อสู้กันในทันที การจำลองสภาพแวดล้อมในตู้ทะเลให้เหมาะสมที่จะเลี้ยงปลาชนิดนี้ เพื่อนๆต้องเข้าใจก่อนครับว่า เจ้านี่มันเป็นปลาที่มีขนาดโตเต็มที่ได้ค่อนข้างที่จะใหญ่ ตู้ของเพื่อนๆก็ควรที่จะต้องเป็นตู้ที่มีขนาดใหญ่เช่นกัน อย่างน้อยๆก็ควรที่จะต้องเป็นตู้ที่มีขนาดตั้งแต่ 400 ลิตรขึ้นไปสำหรับการเลี้ยงปลา1ตัว ในตู้ก็ควรจัดหินให้เป็นโพรงถ้ำที่จะให้มันได้ใช้สามารถหลับนอนได้อย่างน้อยๆสัก2ที่ครับ และควรจะต้องมีบริเวณที่เปิดโล่ง เป็นพื้นที่ว่างๆ ให้กับมันได้ใช้ว่ายน้ำด้วยครับ กระแสน้ำก็ควรที่จะต้องมีเรียกได้ว่ากระแสน้ำยิ่งแรงก็ยิ่งดีครับสำหรับเจ้าปลาตัวนี้ เพราะกระแสน้ำแรงๆ จะช่วยในการหมุนเวียนสับเปลี่ยนน้ำให้เข้าสู่ระบบกรองได้ดียิ่งขึ้น และที่สำคัญสำหรับตู้ที่จะเลี้ยงปลาตัวนี้เลยก็คือ เรื่องของระบบกรองครับ ที่จะต้องครบถ้วน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง skimmer ที่จะต้องทำงานอย่างมีประสิทธิภาพที่สุดครับ เพราะเจ้านี่เป็นปลาที่ผลิตของเสียได้ค่อนข้างเยอะในแต่ละวัน น้ำในตู้ก็อาจจะมีค่าของเสียเพิ่มได้อย่างรวดเร็วครับ ถ้าระบบกรองไม่ดี หรือเลี้ยงในตู้ที่มีปริมาณน้ำน้อยจนเกินไป ระบบกรองและการเปลี่ยนน้ำจึงเป็นสิ่งที่ต้องให้ความสำคัญเป็นพิเศษ หากคิดที่จะเลี้ยงปลาชนิดนี้ ส่วนในเรื่องของอุปนิสัยใจคอ ก็อย่างที่บอกไปนั่นแหละครับว่า เจ้านี่มันชอบอยู่รวมกันกับปลาที่มีขนาดเล็ก ไม่ใช่ว่ามันรักเด็ก หรืออยากจะดูแลน้องๆหรอกนะครับ เพราะปลาขนาดเล็กเหล่านี้ก็คือแหล่งอาหารที่สำคัญของพวกมันเลย สรุปก็คือเจ้านี่มันมีนิสัยก้าวร้าว และมันก็ยังเป็นนักล่าตัวฉกาจอีกด้วยครับ โดยมันจะคอยว่ายจับปลาหรือสัตว์ขนาดเล็กกินเป็นอาหาร ไม่ว่าจะเป็นปลาการ์ตูน เดมเซล ปลานกแก้ว โกบี้ แมนดาริน ปลาทองทะเล แองเจิล แองเจิลแคระ แท้ง ผีเสื้อ ม้าน้ำ หรือปลาที่มีลำตัวยาวกว่ามัน อย่างปลาไหลเอง ก็มีโอกาสที่จะโดนมันจับกินได้เช่นกัน สรุปคือปลาแทบทุกชนิดนั่นแหละครับ ที่อาจจะถูกมันจับกินเป็นอาหารได้ หรือถ้าเพื่อนๆเคยดูในสารคดี แล้วเห็นว่าเจ้านี่ไปนอนให้กุ้งพยาบาล ปลาพยาบาล มันเข้ามาทำความสะอาดตามตัวหรือในปาก แล้วรู้สึกว่าแบบนี้มันก็น่ารักดี เอามาเลี้ยงรวมกันได้ไหม ต้องบอกเลยครับว่าไอ้ที่เพื่อนๆเห็นนั่นมันอยู่ในธรรมชาติครับ แต่ในตู้ทะเลต้องบอกเลยครับว่าอย่าได้ไว้ใจปลาตัวนี้ พอในตู้ทะเลแล้ว มันอาจจะเห็นกุ้งพยาบาล หรือปลาพยาบาลเป็นอาหารมันก็ได้เช่นกัน อ้อ ปลาหมึกเองถ้าตัวเล็กๆนี่ก็อาจจะไม่รอดเหมือนกันครับ ที่อาจจะพอเลี้ยงรวมกันได้ ก็อาจจะเป็นพวกปลาดาว หรือปลาสิงโตตัวใหญ่ๆนั่นแหละครับ ที่อาจจะพออยู่กันได้บ้าง และเพื่อนๆก็อาจจะสงสัยครับว่าแล้วถ้าปลาที่ตัวใหญ่กว่ามันอย่างพวกแองเจิลตัวโตๆหรือปลาแท้งที่มันตัวใหญ่ๆเนี่ยจะสามารถอยู่กับมันได้ไหมก็ต้องบอกเลยครับว่าเจ้านี่เองมันก็เคยมีกรณีที่มันไปกินปลาที่มีขนาดตัวใหญ่กว่ามันอยู่ครับ ดังนั้นไม่ว่าปลาจะตัวยาวหรือตัวใหญ่กว่าตัวของมันหากว่ามันหิวจัดหิวจริงแล้วล่ะก็มีโอกาสที่จะถูกเจ้านี่กินได้ทั้งนั้นแหละครับ แต่ในกรณีที่มันกินปลาที่มีขนาดตัวใหญ่กว่ามันแล้วมันจะเกิดกรณีที่มันไม่สามารถกลืนปลาตัวนั้นลงไปได้ เนื่องจากเหยื่อมีขนาดใหญ่กว่าลำตัวของมันซึ่งถ้าหากเป็นแบบนี้ก็มีโอกาสสูงครับที่มันจะตายไปด้วยกันทั้งคู่เว้นแต่ว่าเพื่อนๆจะสามารถช่วยเหลือมันได้ทันผมว่าถ้าไม่อยากเสี่ยงก็อย่าเลี้ยงรวมกันเลยครับส่วนเรื่องของอาหารการกินก็ปลาขนาดเล็กทั้งหมดนั่นแหละครับที่มันจะกินเป็นอาหารแต่นอกจากนั้นก็ยังสามารถฝึกให้มันกินอาหารสดชนิดอื่นๆไม่ว่าจะเป็นเนื้อปลาเนื้อกุ้งเนื้อหอยหรือหมึกสับได้โดยการให้อาหารก็ควรจะให้สักวันเว้นวันหรือ1วันเว้น2วันก็ได้ครับปริมาณการให้ก็ควรให้จนกว่ามันจะอิ่มหรือประมาณ1ใน3ของน้ำหนักตัวของมันนั่นแหละครับส่วนเรื่องข้อควรระวังแม้ว่าเจ้านี่เองจะเป็นปลาที่ไม่กินปะการัง แต่ถึงอย่างนั้นก็ไม่ควรเอามาเลี้ยงรวมกันกับตู้ปะการังหรอกนะครับเพราะด้วยลักษณะการกินของมันที่มันมีลักษณะการกินคือการฮุบประกอบกับรูปร่างของมันที่ทั้งตัวใหญ่และแรงเยอะจึงอาจจะมีโอกาสที่มันจะไปชนปะการังจนหักหรือร่วงหล่นลงมาเสียหายได้ครับซึ่งหินในตู้เองก็ควรที่จะต้องติดกาวให้มั่นคงไม่ให้ตกหล่นหรือพังถล่มลงมาได้เช่นกัน และเรื่องสุดท้ายที่ต้องคอยระวังกันก็คือเรื่องของอาหารครับเพื่อนๆอาจจะสงสัยว่าเจ้านี่เมื่อมันเป็นปลากินเนื้อเราจะสามารถให้เนื้อสัตว์อย่างอื่นเช่นเนื้อไก่เนื้อหมูกับมันได้หรือไม่ก็ต้องบอกเลยครับว่าอาหารก็ควรจะเป็นอาหารที่มาจากเนื้อของสัตว์ทะเลจะดีกว่าเพราะเนื้อของสัตว์อื่นจะไม่ค่อยเหมาะสมกับระบบย่อยของสัตว์ทะเลครับไม่ใช่แค่เจ้านี่หรอกนะครับอย่างพวกปลาฉลามเองก็ไม่ควรให้เนื้อของสัตว์อื่นเรื่องนี้เองก็เห็นมีเพื่อนๆคอมเมนต์ถามกันเข้ามาหลายคนเหมือนกันครับและก่อนที่จะไปถึงข้อมูลสรุปหากเพื่อนๆเห็นว่าคลิปของเรามีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์คลิปและกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดเนื้อหาสาระความรู้ใหม่ๆและเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับและสำหรับข้อมูลสรุปก็ตามนี้เลยครับ เอาละครับก็จบกันไปกับข้อมูลของปลาทะเลอีกตัวที่มีสีสันสวยงามแม้ว่าเจ้าตัวนี้ถ้าดูโดยรวมแล้วจะเหมาะกับสายโหดสายปลาใหญ่มากกว่าแต่เอาเป็นว่าถ้าใครสนใจก็ลองศึกษาหาข้อมูลและตัดสินใจประกอบการเลี้ยงดูแล้วกันนะครับ ซึ่งคลิปนี้ทีแรกผมก็จะทำเป็นคลิปสั้นๆแต่ทำไปทำมาก็ยาวซะอย่างนั้นเอาเป็นว่านี่ก็คือเนื้อหาทั้งหมดของคลิปนี้และสำหรับวันนี้สวัสดีครับ